จ้าพี่น้องนี่ค่ะ เห็ดคันทาเลนกำลังจะออกเลย โอ้นี่รอน้ำฝนอยู่จ้า เดี๋ยวติพาไปดูข้างในเนาะ ดูข้างใน โอ้ยกำลังจะออกจ้ะ อีกอาทิตย์หนึ่งนะตีว่า อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะออกหลาย เอาไปก่อน ดูตรงนี้ปกติตรงนี้จะออกก่อนหมู่จ้ะ ดูสิ อุ้ยออกแล้วแม่นบ่ แม่นจ้า นี่พี่น้อง ออกแล้วจ้า นี่นี่นี่นะอุ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ นี่จ้ะ โอเคจ้า เก็บเก็บเก็บค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ ดอกแรกแหกมาทั้งเฮาจ้ะ โอ้โห เห็ดเริ่มออกแล้วพี่น้อง นี่มันได้น้ำแล้วจ้ะนี่ ดอกใหญ่แล้ว ตัวที่เห็นดอกน้อยๆนี่หลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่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 โอ้ดอกน้อยๆนี่หลายอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ ปาด เอาไปกินสักก่อนจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวตัดขาเดี๋ยวตัดขา ฟังไว้ก่อน ปาดพ่อใหญ่ นี่ค่ะ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวท่านบ่น้อนี่เนาะ ตัดขาก่อน นี่จ้ะ โอ้เป็นแมงแล้วนี่จ้ะ กำลังจะออกหลายๆเลยค่ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ปีนี้เห็ดน่าจะออกหลายจ้ะ กำลังออกเลย โอ้ยนี่ค่ะ เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง ปาด เห็ดอันนี้จะออกแล้วนี่ นี่ เห็ดสาหร่าย ออกหลายแล้วค่ะ นี่นึกว่าจะเห็นมันปูจ้ะเนี่ย งามค่ะ นี่จ้ะ สาหร่ายเหลือง ตีขึ้นมาตีก็หอบจ้ะ เอาหอบมานำเลยค่ะ เห็ดมันปูกำลังจะออกพี่น้อง คอยเบิ่งไปจ้ะพี่น้อง จะเห็นเออเฮอบ่ เมื่อก่อนที่เห็นนี่แหละไอ้เห็ดผึ้งหวานอยู่นี่หลายหลาย แต่สงสัยเพิ่นได้ออกเนาะจ้ะ เดี๋ยวอะไรข้างบนน่ะเหลืองๆน่ะ ไปดูสิ ตาตีจะดีบ่นี่ โอ้ยบ่แม่นจ้ะ กิ่งมงกิ่งไม้ โอ้ย ตาบดี เห็นกิ่งไม้นึกว่าแต่เห็ด ไปพี่น้องไป เจอเห็ดอีกแล้วจ้ะ เห็ดมันปู มีกี่ดอก ป๊าด แล้วก็ ขึ้นบ่ได้ อึ๊บ ว้าย บ่แม่นเห็ดมันปู โอ้ ตาเอ้ยตา นี่ค่ะนึกว่ามันเห็ดมันปูแหม บ่แม่นจ้ะ ไป ไปต่อ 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 ลงจังใดบัด โอ้ โอ้ หมุนไอ้แงะ ขาหมุนไอ้แงะ มันว่ามันจะของตาดีพี่น้องเอ้ย เอา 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 ไป จุดมุ่งหมายของเฮาอยู่หันจ้ะ ไปดูสิ ออกแล้วยัง บ่พลาดจ้ะ บ่พลาด ออกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ย ออกแล้ว ป๊าด นี่จ้ะ ป๊าด ออกหลายคัก นี่ ป๊าด แต่ไปเกิดน้อยอยู่ค่ะ น้อยหลายอยู่เด้ คุณน่ะ ป๊าด พี่น้อง คุณน่ะ โอ้ย หม่องนี้ที่มาเก็บทุกปีจ้ะ นี่ เก็บเลย อันนี้น้อยเอาไว้สักก่อนจ้ะ หรือเอาที่มันไปกินได้ นี่ อันนี้ กินได้ นี่จ้ะ วันนี้เป็นความลับจ้ะ <laughs> วันนี้อาจจะออกก่อนทุกปีนะ พี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นความลับสำหรับตรีค่ะ ที่จะฮู้คนเดียวว่าหม่องนี้จะออกก่อน นี่ค่ะ ได้อยู่พี่น้องพุ้นนะ โอ้ มันเอาเอาจ้ะ คุณพ่อเห็ดออก เบิ่งดู เนี่ย ดอกใหญ่อยู่ เพิ่นเอาแฮงจ้ะ เบิ่งดู ในหญ้านี่ค่ะ เอา จ้ะ พ่อใหญ่ถามมาบอกเมื่อกี้ว่า เธอได้เห็นเห็ดหรือบ่ ว่าซั่นว่า อาทิตย์หน้าถ้าฝนตกแฮงๆ นะจ๊ะ หม่องนี้ก็สิใหญ่คักแหละ เดี๋ยวเอาก่อนจ้ะ เอาไปผัดจักหน่อย เนี่ย เต็มอยู่พี่น้อง นี่ นี่ บ่อยากจับแฮงเลยจ้ะ เต็มเลย อยู่ใต้อันนี้จ้ะ เนี่ยปีแรกเนาะ ตีมานี่นะคะ ปีแรกแรกๆ เลย เพิ่นแบบเหลือง เต็มไปหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวเห็นอยู่เดี๋ยวไอ้พี่ เนี่ยเห็นบ่ กำลังจะขอกหน่อยๆ จ้ะ ว่าตีบ่กล้าเข้าไปข้างในลึก ตีย่านเพิ่นเหยียบแม่จ้ะ นี่นี่ เห็นบ่ เหยียบดอกน้อยเพิ่นจ้ะ ออกไปฟังทางเพิ่นมา อยู่ในฮูนี่จ้ะ มันปานใดน้ำอยู่จ้ะพี่น้อง มันบ่แห้งปานใดจ้ะ โอ้ นี่ กำลังตุมุติมิเลย ปีนี้เห็ดน่าจะหลายอยู่ ปุ่นนะคะ เป็นสายอยู่ ผัดใส่กะเพราเฮาจ้ะ กะเพราที่เราเก็บมา ทั้งนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่อยู่ โอ้ นี่ข้างในนี่จ้ะ โอ้ย หลายคัก หม่องนี้ตีมากับน้องสาวพ่อใหญ่นะคะ ตอนแรกๆ เลย ตีมาแล้วก็ถาเอาหลานถาเนาะ ตีก็แล้วก็ว่า เอ้า ตีเข้าไปเงียบๆ แท้ ไหนแหละ ตีลักเอาเก็บเห็ดจ้ะ ออกไปเห็ดเต็มตะกร้าไป ว่าโห ก็ไปเก็บเห็ดมาตีว่าซั่นน่ะ นี่ นี่จ้ะ เสื้อเพิ่นทั้งนั้นเลยจ้ะ เห็นบ่ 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 นี่ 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 ถิ่มไป ไป ไปพี่น้องไป เอาก็มันจะล่ามมาฮอดพี้เด้อค่ะ นี่ เห็นบ่ เต็มอยู่ พี่จ้ะ พี่ โอ้ย เต็มอยู่พี่น้อง ปีนี้เห็ดหลายคักแท้แน่นอนจ้ะ ฝนตกดีเนาะปีนี้ จากสภาพดอกเห็ดแล้ว เพิ่นค่อนข้างจะชุ่มน้ำจ้ะ เพิ่นบ่แห้ง เห็นบ่พี่ พี่จ้ะ พุ่นนะข้างในพุ่นพี่น้อง อ๋อ อุ้ย น้องเห็นบ่ ดอกน้อยๆ นี่หลายคัก พี่จ้ะ พี่ พี่ นี่จ้ะ พอแล้ว เดี๋ยวนะ สบายถ้าเก็บรอบหน้าจ้ะ บ่แน่นะ ปีนี้ที่อาจจะปั่นจักรยานมา เก็บเห็ดคนเดียวจ้ะ ติจะมาลองเบิ่ง ไปค่ะ เราจะย่างไปในสักหน่อย เฮ้ย ฮ้อนคักพี่น้อง ในป่านี่เอาเอาจ้ะ เอาเห็ดออกเนาะ เอาหลาย โอ้ย ปุ๊บ ป่าที่คุ้นชิน มีดอกหนึ่งเห็ดอีหยังพี่น้อง โอ้ เห็ดแครอทจ้ะนี่ เห็ดแครอทก็ออกแล้วจ้า นี่ นี่จ้ะ แครอท กินได้นะคะ เห็ดแครอท จากตัวนี้ก็พร้อมจะออกจ้ะนี่ นี่ค่ะ พร้อมจะออกคือกันนี่ คงจะหมดแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าคุณยายจะพาติ๊บไปหม่องใดต่อบ่จ้ะเนาะ นี่ค่ะ ได้มา โอเคค่ะ เดี๋ยวพัดหนึ่งเนี่ยจ้ะ